สำหรับ Toyota นะครับ Toyota ไม่ว่าจะเป็น Vigo Fortuner นะครับ ตัวรุ่นแรกๆนะครับ ก่อน 2012 เนี่ยนะครับ ตัวท่อน้ำข้างเครื่องเนี่ย ท่อน้ำเครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ท่อน้ำข้างเครื่องตัวนี้ รุ่นแรกเนี่ย จะเป็นแบบนี้ จะเป็นพลาสติกเลย นะครับ เป็นพลาสติก ซึ่งมีโอกาสที่กรอบหักง่ายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยกรอบหักง่ายนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นปัญหาให้กับรถยนต์นะครับ รถยนต์ของท่าน มาก ๆ เลย เพราะว่าเวลามันไปกรอบหรือหักหรือรั่ว ในมุมที่มองไม่เห็น เพราะตัวนี้อยู่ใต้ท่อร่วมไอดีนะครับ จะไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นกัน เวลามันรั่วซึมปุ๊บเนี่ยหรือมันหักเนี่ยน้ำออกหมด จะเป็นปัญหาทำให้เครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ฝาสูบโก่งพังนะครับ ผมแนะนำรถรุ่นเก่าๆใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมอยากจะให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่เป็นสแตนเลสแล้วนะครับ จากโตโยต้าเลย รุ่นใหม่เป็นสแตนเลสแล้วครับ มีประเก็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เรื่องปัญหาการหักขาดรั่วซึมเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เพราะมันเป็นสแตนเลสเลยการ ทนต่อสนิมด้วยนะครับ เราก็เลยอยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยตรวจเช็ครถดูนิดนึงว่า รถของท่านยังเป็นท่อน้ำรุ่นเก่าแบบนี้อยู่ไหม ถ้าเป็นรุ่นเก่าแบบนี้อยู่ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นสแตนเลสซะ เราจะได้ลดปัญหาเรื่องของทำให้ น้ำเนี่ยไปรั่วซึม หรือท่อน้ำหักน้ำขาดแห้งทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเกิด ฝาสูบโก่งพังนะครับ สนใจนะครับมาเปลี่ยนท่อน้ำข้างเครื่องนะครับ มาตรวจเช็คได้ที่ร้าน Tanakit Autoservice นะครับ ขอบคุณครับ